สวัสดีค่ะ ช่วงรองลุยสวนกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตร ของบริษัทเวิร์คคลาสอินโนเวชั่นค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านโชคดีอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้มากับอาจารย์สหภาพกาญจนหิรัญพลค่ะ แล้วก็ผู้แนะนำที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์คู่หูนะคะ
ค่ะ นุชนาถนวลฝ้ายค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับเจ้าของสวนนะคะ ตัวจริงเสียงจริงกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่ปรีชาชัชวาลตะการตาผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านโชคดีอำเภอขลุงนี่แหละครับทำสวนแปลงนี้มาก็เข้าปีที่เจ็ดแล้ว
อายุของทุเรียนคือเจ็ดปีนะคะ
เจ็ดปีครับเจ็ดปีตั้งแต่เริ่มปลูกมา
คือ ค่ะสวนเนี้ยเรามาติดตามกันแล้ว เมื่อเดือนต้นเดือนธันวานะคะผู้ใหญ่ตอนนั้นที่เรามายังเป็นดอกอยู่นะคะ
ต้นเดือนธันวาครับครับ
แต่วันนี้ที่เรามาเนี่ยค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นเลยว่า ลูกเขาเนี่ยลูกใหญ่เนาะลูกใหญ่ขึ้น ถือว่าเร็วไหมคะแบบนี้
ทุกปีทุกปีมันก็ความสมบูรณ์ของลูกมันจะน้อยกว่านี้เพราะผมไม่เคยใช้ตัวนี้
ค่ะ
ก็ปีนี้รู้สึกว่าลูกมันจะกลมทุกคนที่เข้ามาดูของผมอะว่าหนามสวยหนามเล็กลูกกลม ผมก็ยอมรับครับว่าใช้ได้
ค่ะ
เพราะว่า ปีนี้ ที่ว่าลองทดลองเต็มที่
ค่ะ
เคยใช้แต่ไม่ได้ใช้กันเลยผมใช้แต่เฉพาะทุเรียนเล็ก แต่ปีนี้ที่ผมมาใช้ทุเรียนใหญ่ แล้วก็มาเลยลองใช้ปีนี้ต่างก็เริ่มบำรุงต้นเลยจนมาถึงบัดเนี้ย รู้สึกว่ามันสมบูรณ์ทุกอย่างครับ
ค่ะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ผู้ใหญ่ก็ได้ บอกกับทางเราเนาะครั้งที่แล้วที่มา ผู้ใหญ่บอกว่านอกใจไปสองปี
ใช่ครับนอกใจไปสองปี
<laughs> นอกใจไปสองปีเหมือนกัน
ผู้ใหญ่มีนอกใจด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่นอกใจไปเนี่ยก็ได้ไปคือพยายามค้นหาต้องบอกว่าค้นหานะผู้ใหญ่เนาะค้นหาว่ามันจะจะทำยังไงทุเรียนเนี่ยจะดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอไปแล้วก็ต้นทุนก็คือไม่ได้ลดอ่าต้นทุนสูง
มันก็สูงขึ้นนะครับ ยิ่งยิ่งทดลองเท่าไหร่มันก็ยิ่งสูงขึ้น
ค่ะ
เราก็เลยหันกลับไปหวนของเก่าๆที่ว่าเราเคยใช้แล้วมันลดต้นทุนพอหันกลับมาใช้ มันก็ผิดตากว่าเก่าเยอะไอ้ที่เราทดลองไปอ่ะเราเหมือนกับเราทดทดลองผิดพลาดไปสองปีคนนู้นมาแนะนำอะไรเพื่อนๆมาแนะนำก็ลองใช้ไปลองใช้ไปพอใช้ไปใช้ไปแล้วมันไม่ มันไม่
ครับ
ยังใจเรา
อืมอืม
แต่ก็เลยหันกลับมานึกได้ตัวนี้พอดีเจี๊ยบเขาก็กลับ หวนกลับมา
อืม
บอกว่าลองลองตัวนี้ใหม่อ่ะผมเลยเอาตั้งแต่ต้นปีเลยก็มันก็เลยเป็นสภาพนี้ผมก็ชื่นใจที่ว่าได้ทำตัวนี้
ค่ะทุเรียนอายุเจ็ดปีนะ
แสดงแสดงว่าเห็นแตกต่าง
เจ็ดปีครับเจ็ดปี
คะอ่าทุเรียนเจ็ดปีตอนนี้จากผลผลที่เราเห็นเนี่ยค่ะผลผลิตของเขาเนี่ยลูกของเขาเมื่อก่อนนะคะผู้ใหญ่ที่ที่ไม่ได้ใช้อ่ะก็คือลูกหมายถึงว่าลูกเขาปริมาณนะคะปริมาณของลูกมันแตกต่างกันเลยใช่ไหมคะ
ก็
จำนวนผล
จำนวนผลแตกต่างกันมากครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วอ่ะมีละลูกต้นหนึ่งก็สี่ลูกห้าลูก สภาพต้นแบบเนี้ย
อืม
แต่ มันกระทบใบอ่อน
อืม
มันก็เลยร่วงก็ปีนี้ที่วันนั้นที่มาผมก็เลยบอกว่าปีนี้ผมจะลองยาตัวนี้ดูโดยอย่างเดียวเลยว่า
อ๋อ ว่าจะร่วงไหม
จะร่วงไหม
<laughs>
แล้วก็มันได้ผลตามที่เห็นมันเราก็ ผมก็ว่าใช้ได้ครับเพราะว่าทุกปีทุกปีมันร่วงแต่ปีนี้มันยังอยู่ยังอยู่เยอะ
อ่า
อืม
ต้นหนึ่งประมาณเฉลี่ยกี่ลูกคะเนี่ยผู้ใหญ่คะ
ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ผมพาไปดูตอนนั้นร้อยลูก
อ่าเห็นต้นนั้นร้อยลูก
อ่าร้อยลูก อันนี้ก็หก
ก็ผมเฉลี่ยเลยก็คือสี่สิบลูก
อ่า ก็จะมีลูกบ้างมากบ้างน้อยบ้างใช่ไหมคะก็เฉลี่ยต้นละสี่สิบ
อ่าอ่า อ่ามีบ้างมั่งน้อยมาก ครับ
ค่ะ กับอายุขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ใช่ไหมคะอายุของต้นอ่าค่ะ
ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้
ก็จะมีผู้ที่มาติดตามอยู่สม่ำเสมอนะคะ
ตั้งแต่ที่เข้ามาเมื่อต้นเดือนธันวานะคะ เข้ามาทุกครั้งมันก็จะผิดตาทุกครั้ง และที่สำคัญที่เข้ามานะคะ ทุกครั้งใบอ่อนมีให้เห็นตลอด
อืม
นะคะ มีใบอ่อนให้เห็นตลอด แล้วก็ผลผลิตก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ผู้ใหญ่บอกว่ายอดเดินไปเรื่อยเลย <laughs> ยอดก็เดินไป
ครับก็ยอดยอดเดินยอดมันเดินไม่หยุดจริงๆครับ
อ่าเนี่ยค่ะ
มันออกมาเสร็จก็ออกไปอีกออกมาเสร็จก็ออกไปอีกแต่ตอนนี้มันออกผมไม่ได้สนใจมันแล้วเพราะว่าทุเรียนเราไม่ร่วงแล้วทุเรียนเราก็โตมันไปเรื่อยๆมันก็เท่าเราก็ไม่ได้ไปสนใจเรื่องใบอ่อน
ค่ะ อ่า อ่าก็เลยไม่ต้องไปสนใจละปล่อยไปเลยค่ะอยากจะอยากจะแตกไปเท่าไหร่ <laughs> โอเค
อยากจะออกให้มันออกไป อยากจะออกให้มันออกไปครับ
ที่ไหมผู้ใหญ่ฉีดฮะระยะการฉีด
ค่ะ
ก็สิบวันนะแต่ถ้าว่ามันมีปัญหามากผมจะเจ็ดวัน
อ๋อ
แต่ถ้าว่าธรรมดาธรรมดาก็สิบวันทิ้งสิบวันครั้งสิบวันครั้ง
อ๋อ
แต่ถ้าว่าเราเห็นแล้วว่าชุดที่ว่ามันเป็นลูกขนาดเนี้ยลูกเล็กๆขนาดเนี้ยลูกไข่ไก่อ่ะมันเป็นใบอ่อนเยอะชุดนั้นอ่ะผมจะเจ็ดวันมั่งห้าวันมั่ง
อืม
อืมแล้วก็ตอนนี้ค่ะ ผู้ใหญ่คะในเรื่องของโรคโรคหรือศัตรูพืชเนี่ยค่ะ มีมีให้เห็นบ้างไหมคะ
ก็ปีนี้ผมก็ยังแปลกใจนะปีที่แล้วนะลูกห่างๆผมเอาหนอนไม่อยู่แต่ปีนี้ผมก็ใช้ยาฆ่าแมลงห่างนะแต่เราใช้ตัวนี้ตลอดแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าโรค ห่างห่างไปด้วย เพราะปีนี้ทุเรียนมันจะเป็นกระจุกกระจุกส่วนใหญ่
ค่ะ
ทุเรียนเป็นกระจุกอ่ะโดยมากหนอนหนอนรังมันจะอยู่ตามตามที่มันติดกัน
อ่า
แต่ปีนี้ผมให้เด็กขึ้นไปแหกดูอ่ะไปแหวกดูว่าไอ้ตรงลูกติดติดกันนะมีหนอนไหม
อ๋อ ค่ะ อ่าเพราะมันจะมีทุเรียนพวง
ยังไม่เจอ
มันจะมีทุเรียนพวงด้วยใช่ไหมคะอ่าก็คือไม่ไม่มีไม่มีหนอน
อ่า ใช่ครับเป็นทุเรียนพวงซะส่วนใหญ่ปีนี้ครับ ยังไม่เจอครับยังไม่เจอ
อ๋อ ตอนนี้ก็คือยังยังไม่เจอ แต่ว่าพื้นที่นี้เนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ามันมีโรคพืชหรืออะไรที่มันชุกชุมไหมคะ ในในพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างเป็นเขาใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ใช่ครับ
มันจะมีโรคอะไรที่มันเป็นพิเศษบ้างที่ที่พื้นที่ที่อยู่บนเขาที่เขาจะเจอกันมีไหมคะ
ก็ มันก็เป็นโรค โคนเน่าเปลือกเน่าอะไรเนี่ยครับมันก็เป็นไฟทอปฟลากับมั่งเป็นไอ้ราสีชมพูมั่งแต่ส่วนเนี้ยตั้งแต่ผมเริ่มลองใช้ตัวนี้มาก็ยังไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
มีเป็นแผลอยู่สองต้นเล็กๆผมก็ไปขูดขูดแล้วผมก็ไปเอาซื้อยา
ค่ะ
ฆ่าราธรรมดานี่แหละเอามาใส่ป๊อกกี้ฉีดเพราะผมจะไม่ใช้
ค่ะค่ะ
แบบคนอื่น
อ่าค่ะ
แบบว่าคนอื่นสวนข้างๆผมให้แม่ต้นแดงไปหมดแล้วนะ
เออเออนั่นนะว่าจะถามผู้ใหญ่อยู่ทำไมแถวนั้นมันต้นทาแดงหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็เขามันคนละวิชากับผมอะครับ
โอ้
อ๋ออ๋อ
เออ
ของเราใช้ฟอกกี้พ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมขูดบางๆแล้วผมก็ใช้ป๊อกกี้พ่น
อ่า อันนั้นคือเขาทาใช่ไหมคะ
นั่นเขาทาเลยครับ
อืม
อ๋อ
เมื่อสองวันก่อนนี่แดงทั้งต้นเลยฝนมันตกมันก็เลยไม่แดง
แต่การทาอย่างที่บอกว่าวันนั้นที่เจเลียงบอกว่าการทาก็มีก็ก็มันก็มีการติดต่อไงก็คือโรคก็ไปตำแปลงใช่ไหมคะเลยใช้ฟอกกี้ดีกว่าใช่ไหมคะตอนวันนั้นที่เจ
แต่แต่ โรคก็ไปตามแปลง
เพราะว่าสมัยก่อนผมเคยทำมาเมื่อยี่สิบปีก่อน
เลียง ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็พันกว่าต้น แล้วมันก็เป็นสภาพแบบนั้นแล้วผมก็ทาทั้งต้นทั้งต้น
อืม
ทั้งฝังเข็มด้วยทั้งอะไรด้วยมันก็มีปัญหามันก็ตายไปตายไปบางคนเขาก็เอาไว้อยู่แต่ผมมันเป็นคนนิสัยไม่ชอบ
อืม
ถ้าตายตรงนู้นต้นตรงนี้ต้นมันไม่เป็นแถวเป็นแนวผมก็โค่นทิ้งทั้งหมด
อืม อุ้ย
ผมมันเป็นคนอย่างเงี้ยครับ
<laughs> แล้วก็ลงใหม่หมด
แล้วก็ลงใหม่หมดให้มันให้มันพร้อมก็ให้มันเป็นแถวเป็นแนวมันมองแล้วมันสวยงาม
ให้มันพร้อมกันเลย อ๋อคือจะได้ดูแลได้ง่ายด้วยใช่ไหมคะอ๋อว่าแถวนี้
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เกิดใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ถ้ามันตายสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมโค่นทิ้งหมดแล้ว
คือพื้นที่ที่นี่นะคะ ขึ้นมาก็คือจะอากาศชื้น
อืม
ทุกทุกครั้งที่ขึ้นมา
ครับครับ
อืม
อืม
จะมีฝนตลอดเลย ปีนี้มันแปลกตรงที่เนี่ยมีนาจะไปปลายมีนาแล้วฝนยังตกอยู่เลย
ตกครับตะวันตกสองชั่วโมง
อืม ฝนยังตกอยู่เลย
ตะวันตกตรงช่วงเช้าสองชั่วโมง
อืม
ค่ะ
ตกมาเนี่ยตั้งแต่วันนั้นจีเจี๊ยบมานี่ยังไม่เคยแล้งเลยตกทุกวัน
ค่ะ อ๋อแต่คือฝนตกยังไงก็คือมันทุเรียนก็ยังไม่ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาตอนนี้
ไม่มีไม่มีปัญหามีแต่การแตกใบอย่างเดียวเลย
มีแต่แตกใบแล้วก็ลูกลูกได้โตขึ้นโตขึ้น
ค่ะ ค่ะอย่างอย่างเช่นฝนนี่มีผลไหมคะผู้ใหญ่ในการแตกยอดอ่อนของเขา
มีฝนครับ
เป็นเป็นเพราะว่าฝนเยอะด้วยใช่ไหมคะ
ฝนครับเขาบอกฝนน่ะธรรมชาติของฝนมันจะมีจิ๊บ
อ๋อ ค่ะ
เพื่อยืด
อ๋อ
มันก็เลยยืดยอดออกมาด้วย
อ๋อ
อืม
<laughs> แต่จริงๆเราก็ก็แล้วแต่เนาะแต่เราใช้แล้วเราไม่เห็นว่าเขาจะมีปัญหาอะไรเราก็ไปต่อของเราใช่ไหมคะ
อ่าเราเราไม่เห็นมันอ่ามันไม่มีปัญหาฝนตกมาก็ไม่มีปัญหาสำหรับเราเราก็เลยเฉยๆสบาย
ค่ะ ค่ะ งั้นคือสิ่งที่ที่เกิดการรัดอ่อนของทุเรียนที่เกษตรกรหรือชาวสวนกลัวกัน
ๆครับ
ของผู้ใหญ่ก็คือผ่านไปละเพราะมันไม่เกิดเหตุการณ์
ใช่ครับมันมันผ่านไปแล้ว
มันไม่เกิดการหลุดร่วงก็คือเขาก็ยังแตกอยู่นะคะทุกวันนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยตอนนี้ทุเรียนเนี่ยตอนนี้ที่เรายืนอยู่ที่นี่ วันนี้วันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับ
อ่าเดือนมีนาคมนะคะซึ่งใกล้ทุเรียนนี่ก็ใกล้จะได้อายุละเดือนหน้าใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ก็จะตัด
ของผมถ้าคิดตามวันบานจนถึงตอนนี้ก็ประมาณวันที่ยี่สิบเมษายนครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
อ๋อ อ๋อยี่สิบเมษายนเห็นไหมคะก็จะ
ครับยี่สิบเมษายน
ก็จะตัดได้แล้วแต่จริงๆก็คือที่ผู้ใหญ่บอกว่า
ก็ ทางกล่องเขาบอกว่าวันที่สิบก็ตัดได้แล้วครับแต่ทีนี้ว่าผมก็ไม่อยากจะให้มันเสียชื่อชาวสวน
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยว่า เราพยายามจะขืนไว้จนยี่สิบราคาเท่าไหร่ก็เท่านั้น
อ๋อให้มันเต็มที่ซะก่อนใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดไปตรวจแป้งตรวจอะไรแล้วผ่านนี่ก็คือก็ตัดได้เลยใช่ไหมคะอ่า
ครับ ก็ตัดได้เลยครับ เพราะต้องวานก็มีพ่อค้าคนจีนเข้ามาดู
ค่ะ
เขาก็จะเหมาสองร้อย ยี่สิบบาท
โอ้
เขาจะเหมาเนี่ยสองร้อยยี่สิบบาททุกหนามแต่เขาบอกว่าเขาจะต้องตัดก่อนวันที่สิบ
อุ้ย
เมษาแต่นี่เรามานับวันบานของเรากับ
อ๋อ อืม
อายุ
อืม
ของเรามันประมาณวันที่ยี่สิบ ที่มันจะอายุมันครบหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ค่ะ ค่ะ
เราก็กลัวเสียชื่อเกษตรกรชาวสวนเราก็ไม่ให้เขาเหมา
ค่ะ อืม
อืม
ถึงเวลาก็ราคาเท่าไหร่ก็เท่านั้น
นี่นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ
อืม
เพราะว่าไม่ไม่เห็นแก่ราคา
อืม ใช่ค่ะ
ที่สูงนะคะก็ทำตามระบบไปเลย
ใช่ค่ะ คือก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะเกิดผลเสียหายกับชาวสวนเกษตรกร
ใช่ครับมันมันเป็นผล
จันทบุรีทั้งหมดด้วยไงแล้วก็ทั่วๆไปด้วยใช่ค่ะ
มันกระทบกระทบยาวครับกระทบยาว
ถ้าถ้าหากมีการเกิดการทำสักเคสหนึ่งเนาะผู้ใหญ่เนาะมันก็จะเสียหมดอ่ะมันก็จะกลายเป็นตรวจเข้มหมดอ่ะใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าซึ่งซึ่งแบบนี้ก็ไม่ควรจะทำนะคะยังไงก็ตามก็ต้องรอให้ให้เขาได้ระยะได้ได้ที่ได้เวลาของเขาคือ ไม่เอาทุเรียนอ่อนอะว่างั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของต้นทุนนะคะผู้ใหญ่
ต้นทุนก็
จาก ค่ะจากวันนั้นถึงวันนี้ค่ะ
ใช่ครับจากวันนั้นถึงวันนี้มันผมก็ใช้ตัวนี้ตลอด
ค่ะ
แล้วก็ยาฆ่าแมลงหรือว่ายาอะไรก็ใช้ไม่ได้มากครับคือโดยมากผมจะเน้นตัวนี้เจ็ดวันสิบวันก็ฉีดตัวนี้ก็ถังหนึ่งมันก็
อืม
ไม่ถึงพัน
ค่ะ
พันลิตรอะไม่ถึงพันบาท
อ่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปใช้ตัวอื่นอะ ถังหนึ่งพันลิตรเราใช้ยาอีกสองสามตัวเพิ่มเข้าไปมันก็ตกอยู่ประมาณก่อนๆที่ผมใช้อยู่ประมาณสามสี่พันต่อหนึ่งถัง
ค่ะ
อืมอืม
อ่า
ราคา
ครับ
ก็แปลงนี้
อ๋อ
ห้าร้อยต้นเนี่ยผมจะฉีดทั้งหมดห้าถังคือห้าพันลิตร
อืม
อืม
ห้าพันลิตรก็ สามห้าสิบห้าก็ประมาณหมื่นห้า
อืม
ต่อหนึ่งครั้ง
ครับ
แต่ตอนนี้ผมใช้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อย เจ็ดแปดร้อยก็ห้าถังก็ ไม่กี่บาทครับ
อืม
อืม ก็คือผู้ใหญ่เขาใช้ในราคาโปรนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นต้นทุนมันก็จะ
อืม
อืม
ถูกลง แล้วก็
อืม
บวกยาลายาฆ่าแมลงไป
อ่าก็นิดหน่อย
บางส่วนก็ไม่ถึงพัน บางส่วนก็พันนิดๆนะคะก็จะ
ครับ
อืม
ประมาณนั้น แล้วตอนนี้ผู้ใหญ่เอ่อพ่นลูกเนี่ยใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
ก็ ยังผมยังไม่เคยใช้ผมก็ใช้
อืม
หนึ่งขวดต่อหนึ่งซองต่อน้ำพันลิตรตลอดมาเลยอย่างเจ๊บอกว่าพอมันเริ่มแตกใบอ่อนให้ให้เพิ่มเป็น
อืม อ่าอ่าใช่
สองซอง กับหนึ่งขวด ตอนนี้ผมก็ใช้เพราะมันมันไม่คู่กัน
อ๋อ
ถ้าเราใช้สองซองเดี๋ยวไอ้นี่มันเหลือ
มันเหลือเยอะ
อ๋อ จะเหลือใช่ไหม
เพราะก็ถ้าว่าเจี๊ยบบอกว่าไอ้นี่สองขวดไอ้นี่สองซองผมก็จะใช้แต่ตอนนี้มาบอกไอ้นี่สองซองไอ้นี่ขวดหนึ่ง
จะใช้เลยอ่า
อ่างั้นสองขวดสองซอง
แล้วเราซื้อมาคู่
สองขวด
ใช่ไหม
เราซื้อมาคู่
เออ
โอ้ย
แล้วตอนนี้พอเราใช้ไปอย่างงี้ปั๊บไอ้นี่มันจะเหลือผมก็เลย
อ๋อ
สรุปแล้วใช้ยังไงก็ได้ผลนะ
ก็ได้ผลนะผมว่าได้ผลได้ผล
อ่า
ค่ะ
ได้ผลมากทีเดียว
ถามถามผู้ใหญ่ต้นที่ว่าไว้เป็นร้อยลูกอ่ะเคยไว้อย่างนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับผมเห็นมันโตครับ
อืมโต
อืม
ผมเห็นว่ามันสมบูรณ์
เออครับ
คือ เพื่อนผมมันใช้ก่อนก็ทุเรียนมันอ่ะ
ครับ
มันมาดูที่สวนแล้วมันบอกว่ามันถามผมว่าใช้คู่หูเปล่าผมบอกว่าใช้ มันเราก็เลยแกล้งถามมันมึงรู้ได้ไงว่าเราใช้
อืม
มันบอกว่าขั้วมันโต
อืม
อ๋อ
การใช้คู่หูแล้วขั้วมันจะโตกว่า
ครับ
อืม
สวยขั้วทุเรียนสารอ่ะผมก็ทำสารนะแต่ทุเรียนสารอ่ะโดยมากขั้วจะสั้นๆเห็นของผมไหม
อืม
อ๋อ
ขั้วยาวเหมือน
ขั้วยาว
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้แตก
อ่า
ใช่ค่ะ
ต่างเลย
แตกต่างครับ
อืม
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เพราะขั้วยาวขั้วใหญ่เหมือนกับธรรมชาติเลย
ครับ อืมอืม
คือการโตของลูกก็จะเสมอกันใช่ไหมคะหมายถึงว่าผู้ใหญ่ไว้เยอะแต่มันก็โตเท่าๆกันอยู่
เสมอครับเสมอ ใช่ครับมันก็โต
คือมันก็ไม่ได้ว่ามีแบบเอ่อโตไม่กี่ลูกหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่อ๋อก็คือเสมอเสมอกันเอ่อร้อยลูกต้นทุเรียนอายุเจ็ดปีเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ มันเสมอเสมอ ครับผม
แต่ข้างหลังนี่ก็หกสิบ
อันนี้ก็ประมาณหกสิบนะ
หกสิบลูกได้เหมือนกันค่ะ
ก็ผมตีว่าว่าต้นละสามสิบลูกก็คือถัวเฉลี่ยต้นที่เล็กๆ
อ่าถัวเฉลี่ย
อันนี้คือแบบถ่อมตัว
อ๋อ <laughs> แล้ว
เพราะว่าตัวนั้นที่คุยกันต่างเป็นดอกผมก็ว่า ผมจะเอาแถวละตันแถวละตัน
ค่ะใช่ใช่
มันมีอยู่สี่สิบกว่าแถว
ค่ะ
แต่ พอมันเป็นผลมาเนี่ยผมเดินนับเดินประมาณประมาณดูก็ต้องวันพวกกล่องก็มาเดินนับดูก็เกินคาดครับ
อันนี้ก็คือจะถือว่าเป็นทุเรียนรุ่นแรกๆเลยเนาะผู้ใหญ่เนาะเมษาเนี่ยนะคะ
ที่นี่ครับที่นี่ ที่นี่แปลงนี้จะเป็น
อ๋อ
แรกกว่าเขาหมดเป็นรุ่นแรก
อ๋อ
ก่อนเขาก่อนเขาประมาณสิบกว่าวัน
อ๋อ
ของเขาจะอายุครบประมาณสิ้นเมษา ของผมก็จะไปอายุครบก็ประมาณกลางๆเมษา
กลางกลางเมษาอืม
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าผู้ใหญ่เป็นมืออาชีพนะคะแล้วก็เป็นเกษตรกรที่เป็นสามารถเป็นต้นแบบหรือเป็นแบบอย่างให้ให้เกษตรกรทั่วประเทศได้เลยเพราะว่าผู้ใหญ่จะมีความใส่ใจเนาะผู้ใหญ่ก็จะบอกเมื่อคลิปที่ผ่านมาว่า ต้องเดินดูทุกเช้าเลยใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับของผู้ใหญ่เนาะ
ครับครับ คือ ก็ ผมเป็นลูกคนจีน
ค่ะ
เตี่ยผมเป็นคนบอกว่าทุเรียนไม่ต้องกลัวมันตายหรอกถ้าวันทุกวันเราเอาเงาไปทับมัน
อืม
อืม
ถ้าเงาเราไปทับต้นมันทุกวันอ่ะมันจะไม่มีการตาย ผมก็มานั่งคิดทำไมแต่ผมทำตายไปแปลงหนึ่ง มานั่งคิดไปคิดมาอ๋อคำสั่งที่เตี่ยพูดอ่ะเขาให้เราคิด
อ่า
ถ้าเราไปดูทุกวันเราเห็นโรคมันเป็นนิดเดียวเราก็เห็นแล้ว
อืมอืม
ไม่ใช่มันเป็นตั้งเต็มต้นเราถึงไปเห็น
อืม
อย่างนั้นเราก็รักษาไม่ทันไอ้นี่มันเป็นแผลเป็นอะไรนิดหน่อยผมก็มาขูดทาขูดฉีดป๊อกกี้มันก็หาย เราเห็นนิดๆเราเห็นตั้งแต่ทีแรก
อืม
เหมือนกับมะเร็งร้ายถ้าเราไปตรวจเจอก่อน
ครับ
หมอก็รักษาหาย
อืม
ค่ะ
ถ้าเราไปตรวจแล้วมันเป็นขั้นสองขั้นสามแล้วก็จบ มันก็เหมือนกันครับผลไม้ ถ้าเราใส่ใจเหมือนกับ เราไปตรวจตลอด
ค่ะ
มันก็โอเคครับมันก็เอาอยู่ก็ใครสงสัยอะไรก็เข้ามา
ฝาก
ต้อนรับทุกท่านครับให้มาลองชมดูได้ว่า
ครับ
ของที่เราใช้ผมเป็นเกษตรกรตัวจริง เสียงจริงแล้วก็ทำตัวทำด้วยตัวเองจริงๆ
ทำจริง
ถ้าของไม่ดีจริงเราจะไม่บอกต่อเกษตรกรด้วยกัน เพราะว่าผมผ่าน ทุกยี่ห้อมาเยอะ
ครับ
ผมผมทำมาเนี่ยก็อายุก็เข้าหกสิบปีพอดี
ค่ะ
อืมอืม
ปีนี้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าผมทำสวนมาก็พูดว่าผมทำสวนมาตั้งแต่เกิดเพราะเตี่ยก็แม่เขาก็ทำสวนมาตั้งแต่ผมเกิดมาก็เห็นสวน
อืม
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 แต่นี้เราก็พอเราโตมาเราก็แยกย้ายจากครอบครัวมาก็มาสร้างมาทำ ตอนนี้มันก็ลุกคลานไปเรื่อยไปทำอะไรมันก็ดูแลไปเรื่อยคือทุเรียนอ่ะมันพูดง่ายๆมันเรียนไม่จบ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ปีนี้ผมว่าผมจบปีหน้าอาจจะไม่จบก็ได้เพราะอากาศ
อืม
ค่ะ
ดินฟ้าอากาศมันไม่เหมือนปีนี้ ปีนี้เรารู้แล้วอ๋อดินฟ้าอากาศแบบนี้เราจะต้องรักษาแบบนี้ปีหน้ามันเปลี่ยนอีกแล้ว
อืม อืม อ๋อปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ใช่ไหมคะ
คือ ใช่ครับปัจจัยมันเราควบคุมไม่ได้
อืม
ครับ
คือ
แต่ปีนี้ผมก็ พอใจในการที่ใช้ตัวนี้กับผลไม้ที่ออกได้ขนาดนี้
อืม
ทุกคนที่มาดูก็บอกว่า ลงทุกลงเขาที่ก็ไปดูทั่วๆไปเขาก็บอกว่ายังไม่เคยเจอทุเรียนที่ว่าลูกสวยหนามสวยแบบนี้
ค่ะ อืม
ในรุ่นนี้นะครับในรุ่นนี้
ครับ
อืม
คือคือทุเรียนที่สวยก็คือลูกเขาจะทรงกลมใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ใช่ครับ ทรงกลมเต็มเต็มล่ามหนามเล็กหนามแหลม
แล้วก็หนามแหลม หนามเล็กแหลม
ครับ
อ่า
ค่ะแปลงของผู้ใหญ่นะคะถ้าผ่านไปผ่านมาอยากแวะชมนะคะก็อยู่ที่หมู่บ้านโชคดีนะคะติดถนนเลยนะคะศูนย์บัญชาการของผู้ใหญ่ปรีชาชัชวาลตะการตานั่นเองนะคะก็แวะเข้ามาชมได้เนาะถ้าสมมติว่าดูคลิปแล้ว
อืม
คิดว่ามันจริงหรือเปล่ามันเห็นผลแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าผู้ใหญ่ก็ยินดีเปิดสวนให้แวะมาชมได้นะคะ
อืม
ก็ก็ต้องวานนะก็คนในหมู่บ้านผมนี่แหละเขาดูคลิป
ค่ะ
รุ่นไอ้ต้นต้นต้นที่ไปดูต้นเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่ามียี่สิบลูกตรงนั้นอ่ะจุกนั้นอ่ะ
อ่า
แล้วเขาก็เรียกแฟนเข้ามาดู แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยสวนผู้ใหญ่ตังวานเข้ามาเลยตอนเย็น
ค่ะ
อืม
พอเขาดูเสร็จแล้วเขาก็มาพาไปดูเขาก็บอกของเขายังไม่มีรุ่นนี้เลยของเขาเป็นรุ่นขนาดนี้
อืม อ๋อ
แล้วก็ไม่สวยด้วยติดน้อยด้วย
อืม
ผมก็เลยบอกว่าจะลองตัวนี้มันก็อาจจะช้าไปแล้วเดี๋ยว เริ่มต้นใหม่ดีกว่าตัดเสร็จแล้วก็มาลองใช้ตัวนี้เลยและสวนนี้ก็สวนใหญ่ด้วยเขาก็น่าจะ
อืม
น่าสนใจเพราะเขาสนใจแล้ว
ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาสัมภาษณ์ที่สวนแห่งนี้ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับครับครับ
มากครับ
ค่ะ
ครับคุณครับ
นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศแล้วก็โดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยเพราะว่าของเรามีเคล็ดลับว่าต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจะเห็นผลชัดเจนและแตกต่างอันนี้ผู้ใหญ่เห็นแล้วนะครับก็ เรียนเชิญชวนเชิญเกษตรกรทั่วประเทศนะครับช่วงนี้มาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์และอย่าลืมนะครับติดตามผลงานของคู่หูมหัศจรรย์พวกเราจะนำเสนอทุกท่านเป็นระยะระยะทั่วประเทศเลยนะครับช่วงนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับลาไปแล้วครับทุกท่านครับสวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีค่ะ
ว่า
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
หญิงเกษตรใช้แล้วดี ช่วยปลด